สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำ ตู้เสื้อผ้าบาร์บี้นะคะ
ก็อุปกรณ์ก็จะมีหลอดนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรก็จะมีกล่องนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
ตอนแรก เราก็จะเจาะรู สองข้างอย่างนี้ เห็นไหม นี่ แล้วก็สองข้างนี้ เจาะรูเสร็จ เป็นอย่างนี้ ใส่เข้าไป ชึบ เปิดออกมา นี่ เอาหลอดนะคะ สอดเข้าไป ปิด รู้สึกว่ามันพอดีแล้วเราก็จะ ตัดออก ประมาณนี้ค่ะ นี้ จะเป็นอย่างนี้ ที่จริงมันต้องมีเทปใสแต่ว่าเราไม่มีเทปใส เราก็ทำได้เท่านี้แหละค่ะ ก็ดีที่สุดเป็นอย่างนี้ แล้วก็แขวนเสื้อผ้าไป เห็นไหมคะ อันนี้ ก็มีแค่นี้ถ้าทำอะไรให้ผิดหวังก็ขอประทานโทษด้วยค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ